วันที่วันที่29มิถุนาะ2568เป็นวันที่60ที่ข้าพเจ้าผนิตนะ้าขอถวายส่งสวดสาธยายพระสูตรพระปะริและมณ์ต่างๆถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอาจารย์บูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมา่มีสติระลึกได้มีสมาธิจ,จอจจงในพระราพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิ หนึ่งบทกราบพระรัตนาตรายอารหังสมมาสัมพุทโธพระควาพุทธังพระควาตังภิวาเทมีสวาขาโตพระควาตาธรรมโมธรรมังนามาสามีสุปัิจันโนพระควาโตสาวกสังโคสังคงนามามีสองบทบูชาพระพรีศีหน้าอารหังสมมาสัมพุทโธสุจิราปริภูโตคุณีหิธารามาโนธานีปารมีหีจติสติยาวชีวังอหังพุทธัง ธรรมังสังคังสารานังคตโตปูเชมีรัตนาตยางธรรมังจะามิโสทีห้าสามบุสสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักวาเลสุอันตราขชันตุเทวตาสะธธรรมังมุนิราชสาสุนันโุสาขโมขทางสักเกกาเมจโรเปิริสิขราตเตจันตริเขวิมาณนทีเป ระเทจะคาเมตรโรนะคหเนเขหวาทุาริรเขตเถภุมมาจายันตุเทวาชลาทาลาวิสเมยขคันทาพนาคาติทันตาสันติเกย,ยังูนิวรารวานังสาทัวเมสุนันโตธรรมาสุวรรณการโยยัมพะธันตาธรรมาสุวรรณการโยยัมพทันตาธรรมาสุวรรณการโยยัมพะธันตาที่บทสวดปุพพาคนมการ นโมตัสสะพะกวตอระหตสสมาสสมพุทธัสสะนโมตัสสะพะกวตอระหตสมสสมพุทัสสานโมตสสัพกวตรสัสสุุัสสะโตสัพคกวระหสัสัสสาะตัสสัพพตอระหมัุทธัสสานะััคมวุทมัสสัจฉามตสังคัวารังสัสามักวุอติสังปิพุทังสานังคัจฉากิตุรติยมัปิธัมมัง สาระนังขะฉามีตติยมิสังขังสาระนังขะฉามีตติยมปิพุทธังสาระนังขะฉามีตติยมปิธรรมังสาระนังขะฉามีตติยมปิสังขังสาระนังขะฉามีหกบทสวดสัจการิยาคาถา นาทีเมสารนังอันยังพุทโธเมสารนังวรังเอเตนะสัตวัชเชน่สติเมหุนตุสัพพธานาทีเมสารนังอันยังขมมุเมสารนังวรังเอเตนะสัตวัชเชน่สติเมหุนตุสัพพธานาทีเมสารนังอันยังสังโฆเมสารนังวรังเอเตนะสัตวัชเชน่สติเมหุนตุสัพพธา เจตบสวติรัตนปนามคาถาพุทธังนัเมรัตนโพตสริระชิตตังคำมังนันเมรัตนโพตวิสุทธิสารังสังฆังนเมรัตนโพตสุสีละทิฏฐิเอตังนเมติรัตนารัตนาตยวหังสมมาสมโมสริตาวัตถุวิเศษสภูตังอัญโยยาโยตะฟุนโยค่วสัพพวัตตังอสุมีตยามหิปิตเทวายาถิทันเทเองวินาตทิ ตาเรศมาสามพเวนะโลเกกะทาจิจะจีเรนะจปาตุโพต่างความเพียรยาวิสยยังอดิโทศกสณฐ์วินยูหิปันติตาเชนเฮฮิวิชันญรูปังโลกกรรมฮิเกหิจิกะทาจุปลาพันียังเกสัจจีสุทุวิชิตตงคุณกายตายานามหิเยวาชนตายาสุเวชตัมปิสมุปัสตัง มนัสิสุท่ปะสาทถา,านางปุญญาธิกานามะสมุตตมปุณณภูมังทุกขาปมุจจนมุขาสารนังขาตานณาปูชาระเหสุปรรมังอภิปูชเนยยังนิพพานะสัจจิกริยายุปนิสยัตถสัมมากิเลสัมโสธนสิทธิยาจาสาทูหิอัตถากุสเลหุปเสวนียัง ปาเนหิจาปิสาระนังขามนียเมวาตัสมาหิตังติรตนาสารนังขตมหรันเตนที่วังคนเนสุนมาสมาณาปูเชมะจาปิสัสตาสุปสานจิตตาตถานุปาริจริยาสถารตาจากุญเยนะตถาสุขเตนะสุขีภเวมมเตเชนะสัต ปัสสะจัะสถาปิสุวาทิหนตุโยเจธาธรรมะวินยัยมหิปรมมะนภูโตโลกุตระอาพิสมัยโนยนิยโตสุพ่ชังตัสโสปนิสลยะจะยายะอัยัมปิหนตุวัตถุตเยบริจิตโตสุปสาธการโรแปดนมามการาิทธิคาถา โยชคุมาโมหัมะลาปะตโทสามังวพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสปัสสาวินิโมเจยันโตปาเปสิเขมังชนะตังวินัยยังพุทธังวรันตัสเระศามามีโลกัสเนาทัจวินายกันจาตันเตชะสาเตชะยสติหงโตสัพพันตรายาจวินาสเมโตสัทธมัตชโยโยวิยตาสสะสทุ ทศเสสิโลกัสวิสุทธิมังคังนิยานิโกธรรมมาธรัสสาริสาตาวโหสันติการโสุจินโนธรรมมวรันตังศิรสานามามีโมหะปะทาลังอุปสันตทาหังตันเตชะสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตรายาจวินาสเมโตสัทธัมนะเสนาสุขตาลุโขโยโลกัสปาปูปกิเลสเชตาสันโตสยังสันตินิโยโกโจะสุวาคาะ ต่ธรรมังวิิตังกระวัติสังขังวรังตังสิรสานมามมีพุทธานุพุทธังสมศีและทิฏฐิงตันเตชะสาเตชะยะสิทธิพนโตสัพพันตรายาจวินาสเมนโตก้ารบทสวดนโมการอัตถากถา นมโมอรหัโตสัมมาสัมพุทธ,ธสัสสะเหสิโนนโมอุตตมะธร,รมมะสสวาขาตาเสวเตนิธะนมโมมหาสังคัสสาปีวิสุทธสีละทิถิโนนโมโอมาตายารัตถสรัตนาตายาสสาธุก,กัง นโมโอมะกาติตัศตทัสวัตถุตยัสปินโมการะปภาเวนวิขันชันตุปัถวานโมการานุภาเวนสุวัติหตุสัพพธานโมการะสตเชนนวิธิมิหมิเตชวานเศษบุสรมหาสมัยสูตร เอวมเมสุตังเอ็งสัมยังพภควาสะเกสุวิหารติคปิรวาทุสมิงมหานิมหาตาถิกุสังเขนสัทถิปัญจมัติเหหิภิกขุเตหิสัพเพเหวารหันเตหิทศิโลกะธาตุหิเทวตาเยปูยเยนสตรานิปติตาหงติภควันตังทัสนายยปิคุสังขจัตโคสตุลนัสุทาวาสกัยกาณังเทวานังเอตตถโหสียังโควภควาสะเกสุวิหารติคพิลวาทุสมิงมหาวเนมหาตาถิกุสังเคนสัทถิ

ภคกวตโตปุระโตปาตุระหังสุอัตโคตาเทวต้าภควันตังอภิวาทิตวะเอกมันตังอทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวต้าภคกวตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสีมหาสมโยปนัสมิเทวกายาสมาขตาอาขตมใหมังคมาสมยานทักิตายว่าปราชิรสงขัญเตีตะโหประราเทวต้าภคกวตโตสันติเกอีมังคาทังอภาสริตาตปิขโวสมาทัง สุจิตตังอัตโนโอชุกัมมะกัสุสาวรทีวะเนตานิขิตวาอิธิยานนราคันติปันติตาติยะตั้วปราเทวตาภคกวัโตสันติเกยมังคาทังอภัสริตวะคีลังชิตวะบาลีคังอินคีลังโอหันจมเมชัตเตจรันติโสธาวิมลราชภูมิตาสุทันตาสุโสหนาคาติยะตั้วปราเทวตาภคกวัโตสันติเกยมังคาทังอภัสริเยเกิจิพุทธังสระนังคตาเสนเตคมิสันติอปายภูมิปะหายมัสสังเทหังเทวะกายัง बुरे बरीभुरे सती यथखखखखखवाखुवा मंत्रे पुएन फिखुवे सुधेवतापतिता होती खता ये पिते फिखुवे हे सुवती तम थाथ नम् संखवंता नए थे हेषु स यथीम एक पिते फिखवे भूसम था नम् संते सम पी फखवंता नएत परमा थेसा निपति भूस्यं सीम เอตราติิยามิพิคเวเทวกายานังนามานิกิตายามิพิคเวเทวกายานังนามานิเทสิยามิพิคเวเทวกายานังนามานิตังสุนัทาสาทุกังนามัสิโกโลทภาศิยามิเตวมพันเตติโคเตพิคุภะโกโตปันจัสโตสุภะวา थza शलो कुकासा या थाुमा था स सेताि खाराभतता समाहि सानलोमा सा था प लाकि सकते नेखािवावेदवा साथासा केसा सनेर. ते वो कई आभी करता ते भी शाना तभी कबो ते आ था बाबा का रोग सतवा पो था ससास शाना ते संपादुरोंग जाना अनुसार ना ससाना आप एक के सतमा था कौन सासांग आता सतमा इस सांगे के ससाना अनुसार मत सुन आप एक के नतमा था कौन इसास अफ़ापुता आहूं तजस अफ़ाम अभी न्याय वो वाकित तो आना चाखुमा तो त Wanu wanto ya sasi no mo tama na pi tamu pi kuna sami timo na sha kana na tamu tino iki ma toshu timo to wanu wanto ya sasi no mo tama na pi tamu pi kuna sami timo na sha ka kana na tamu tino iki ma toshu timo to wanu wanto ya sasi no mo tama na pi tamu pi kuna sami timo na ki te kana na tamu tino iki ma toshu timo to wanu wanto ya sasi no mo tama na pi tamu pi kuna sami timo na mbe sa kana na tamu tino iki ma toshu timo

અધિપતિ મહારાજાય સૌ પોતા પી તો ઇન્હ નામા હફલાયથી મંતો શ્રી મંતો નો શશિ નમો ઢમ નાગમો ભીખુના સુતિ વચિમા ખાના અધિપતિ મહારાષાય સૌ પોતાપિતામા હફલાયથી મંતો શ્રી મંતો નમંતો શશિ નોમ ઢમ નાગમો ભીખુના સુતિ વના ગુતરાચિષા રાસાપ કુરો ખાના અધિપતિ મહારાજા ยสิสออกพุทธพิทักษ์พะอินทนามามหาบลายที่มันตชีดมันตวันมันตัวยสินว่ามันนั่งที่คำวิคุณาสมาติงว่านำปุริมาทีสังสารธาตุทักทีเนนวิโรห์ก็ปัจิเม็นวิโรปขอกเวโรจารันที่สังจตาโรเตมหาราชสัมมตัสโรสิสาทัพแลวมนนอัธสุวเนกปิโลวัตเวเตสังมัยนวิโรธาสาคูวัจชะนิคัสธา Mai yakubetu wene tuwi puu jawi buto saa tante no kama seetowetse kindu santuni hantu teganato obu manyo tase wasutotse materi tise seno tsa kanda pona noo rasya sino sopo akupan tese ko tebutin perukseri wase sae te tse tse tserasya noo kanda fasa rasyu bimora mana pikamu pikuna semiting mana ngasaku na kusana kawe salasa tase satara aku baya fasa yapidi yamo na tata tsa tsakuna sasino era wano wana koso fa fa tse meting mana yena fara shee salsa धिपाथी छापकी उसे सजा को भय हाँ ये साथे वो नमस्ते पता थी तेरा सुबह ना इधर इस जना माँ अभी यंता ताना फरासी नमस्ते सुबह ना तो क्या मम कास्टे पुत्र सन है युवा चाहिए वो यंता ना फरासी बना सरम कांस्टेबुतान सिद्धावशीर हार ठीक ना सुमुचांग असुरासिद्धावात रोवासवासे ते ही थी मंत्रोय सचिनो ตวาผลิเสนยงราหุพัทธมุปากมุสามียดานิพันธันเตพิโุนังเมิติงวะนังอาโปสเทวะปัทวิจเตชวายโยตฐานมบุรุณาวรุณาเทวะสมมตจสัสลาสามีต่ากรุนาไกตาคุเทวะยาสัสินเอสเทธาระราไกยา สภานานตวันที่นอยทีมันโตชุดมันโตวันนึันโตเยอสักสี่นมูธมนาพิการมูพิคุนาสมิติวันางเวทุจเทวสารีจัสมัจจะุเบญมาจันทสุพรรณาเทว ajan สมากูปุระกิตาสุรสุพรรณาเทว ajan สมากูปุระกิตานักันตานิปุระกิตัวอาคูมันทวลาเกวสูนังวสโวเซทสักกูปั้กข้าบริเทุเซธะละลายสภานานตวันที่นอยที่มันโตชุดมันโตวันนึันโตยะสักสี่นมูธมน่าพิการมูพิคุนาสมิติวันางเว อทาโคสาภูเทวะชนมคิสคะลือฤตกาเจโรชาตอุปมาปุคคณีภาสีนวรณสาทัมมาเจตตตาเจเนชิกาสุระยะริศิราอะคูอะควาสะวะเนชิโนทะไทสะละกายะสะเพนะนะทะวันติโนวิกิเมนโตชิริเมนโตวะนันโตยะสะสีโนมุระมะนะปิงะมุคคุนัสสะมิเตโนสะมานามหาสะมานามะนุสมานุสุตัมมะหิตาปะทุสิกะอะคูอะความะโนปะทุสิกะอะทาโคหะเรวะเทวะเย เจ้าโลกีตัวสิโนป่ารักข้ามมหาป่ารักข้าคูเทวาเยสสิโนตุเชเชจาราเกียรติพเนนนาตวันตินุอิธิมตุเชติมตัววันมันตัวเยสสิโนมรธรรมนาอภิกรรมวิโคนาสมาติวนาสุกากโรมาฮาอรุณอาคูเวคณาสัสสาวธาตขณาปังโมคหาคูเทวาวิจักขณาสุธาตตาหาราคาชามิสกากเจสสิโนท่านายังอาค้าปชุนโญโยทิศอภิวาสติตุเชเชจาราเกียรติพเนนนาตวันตินุอิธิมตุเชติมตัววันมันตัวเยสสิโนมรธรรมนาอภิกรรมวิโคนาสมาติวนาเขมิยาดิสยามกัตตะกาเจสสิโน sam pi ta kaalam na din na mga man na din no ako at ako parang nimita na sete dahil kayas pa na na toh din no ithis matosuri matow na matoy sa tinomor thamanay pika mo piku na samiting wanan sa te te theo

เิเงทีเธอไว้สัพพะเกมารเสนาพิกามีปันสกันหาสมาธิยังเอทะกันหาถะาพันทัถารักเหยาณันธรรมาทุวศสมันตาบริวารเอธรรมาโวมุทิสกัลจินาอิติอธรรมาเสนโอคนหาเสนนักเป็นสิปานินัตตามาหาสละกตวานาเพรรวังยารหาปุสโกเมโข้อตนยินดูสุวิชโกตัสสาสุวาจธาปาริสังตุโถอสิยังวเสิตราสพังวิญญาเยาวกิตาวานาจักุมาตโตวามาริสัทาสาวกเกสัเสนรตมารเสนาพิกันตาเตวิชานาที่บีกวติจัตตาปะมะกรุงสุตวานาผูัท ศาสนาวีตระเขปะการัในสังโรมปีสิยสเพิิตสังขามาพิจารณาแต่ศานโมทนิตาพุตธิสาวกเตชเนสุตติสิบเอ็ดบทส่วนมังคลาสุตังเสวนาจะพาลานาปันทิตาจะเสวนาปูชาจะผู้ชนียานางอกมมคลมุตธรปฏิรูปะเท สวาโสจาปุเพจกตปุญญตาอัตตสัมมาปณิทิจเอตัมะคล่มุตมะพาหุสัจจะสิปัญจวินโยจสุสิกิโตสุภาษิตจะจวะยาวาจะเอตัมะคล่มุตมะมาตาปิตุปทานังปุตตะทารัสสังฆโหอนาคุลาจกัมมันตาเอตัมะคล่มุตมะทานจะธรรมจริยาจยาตากานาจะสังฆโหอนาวชานิกัมมมนิเอตัมะคล่มุตมะอารวิ อารติวิรติปาปามชปานาจะสัญญโมอปมาโทจัทำเมสุเอตมะขลมุตมงคาระโวจานิวาโตจะสันตุทีจะกตัญยุตากาเลนะธรรมมาสวนางเอตมะขลมุตตมงขันตีจะโสวะจะสตาสัมนานะจะทัสนางกาเลนะธรรมมสกะายเอตมะขลมุตมงตโปจัพรหมจริยจะอริยสัจานะทัศนานิพานะสัชิกริยจะเอตมะขลมุตมงพุทธาสโลกะทมเมหิตตัง ยัสสนากรรมปฏิอโศกังเวชชังเขมังเอตังมาคารมุตมังมาเอตาทิสานิกตะวานะสัพพะถะมาปรายชิตา,ธธาสัพพะถะโสทิงคะชันติตันเตฆังมาคารมุตมันติสิบสองวส,วสรัตนประเร yang bien jiwit tang ihwa hurang wa sa che suwa yang ratanang benitang na no sa mga tirata ka day na ihang bibute ratanang benitang ngite na sa te na suwa tiru ontu ya kayang wira kang amatang benitang ya sa chaka sa kayang muni sa mahito na te na thamme na sa matigin ji ham bitham benitang na sa te na suwa tiru ontu te to pariwana yi sama किमान दरिकमा हुई तथम धिम रतना बनीता एत न सचे न सुवाति होथ सी युखा हो या सुखता ससाव का सुचिना महाफलानी इधम संसंख्य रतना बनीता एतेन सचेन सचे न सुवाति ये सुपयुत्ता मन सा नोखो तम शासना पुतेन पता मता शिशंख्य रतना बनीता एते นัสัจเจนะสวัสดทีวันตุกีนางปุราณนางนวังนางทีสัมภงวสีนัตติตายติเกโวสมิเตรที่นบิชาวิรุญเชนธานิพันติที่ไรยหายัมปบิโปอวิสัมบิสังเขระดนาบณิตังเอเตนัสัจเจนะสวัสดทีหอนตัวศิษสามวสุธรรมบทสฮัสวาอัตาเวชิตังสยโยจายายังอิตราปชาอัตาทันตัสสะปโสสันิจังสัญญาตัจาริโนเนวะเทโวนาคันทพนามารสหพระมุนาชิตังอปะชิตัง กะยิราตถาโรปัสะชันตุนโนสิบสี่บทสวดเกสาปุตสุภาษิตตมิทังเตนะภควตาชนะตาปัสตาระหตาสัมมาสัมพุเทนะอัถตาตุมเหมาอนุสเเวะมาปารมาปารายมาอิติกิรายมาปปิตะกะสัมปะทานนะมาตกะเหตุมานะยาคเหนมาอาการะปะริวิตะเกนมาทิฏินิชานขันติยามา พัพพรโรปะตายามาสัมโนโนคโดยะธาตุเมเหอตตะนาวะชานยะธาอิเมธมาอกุสะไรอิเมธมาสาวะชัอิเมธมาวิโยคารตาอิเมธมาสมัตตาสมาสทินาอหิตายาทุขายาสังวตันติอัตตตุเมเหปชะเหยยาธายะธาตุเมเหอตตะนาวะชานยะธาอิเมธมาอากุสะไรอิเมธมาอนวะชัยอิเมธมาวิโยปัสสัท้ายอิเมธมาสมัตตาสมาทินา ฮิตายาสุขายาสัมวตันติอาถตุเมิเหอุปปัมปชัวิหาริยธาติสิบหบทสวดอุปนิยสูตรอุปนิยติชีวิตตรรมปมายุชาวโรปานีตัสสนะสันติตานาเอตังพยามารณีเปคมานุปุญญานิกะยิราาสุขาวหานิ อปปานิยติชีวิตตะมาปมายังชรูปปนิตาัสานาสันติตานาเอตังพยายมาเรเนเปขมาโนโลกาลมิสังปะชะเหสันติเปโขโยธากาเยนะสังยโมวาจายะอุทเจตาสาตังตัสาเตาสเปตัสสุขายะโหติยังชีวนา ยังชีวมานโนปะกาโรติปุญญาธรรมโมหเวรคติธรรมะจาริงธรรมโมสุจินโนสุขามาวหาติเอสานิสังโสธรรมเมสุจินเนนะทุกขติงขันติธรรมะจาริสัพเพสังขารานิจติยทาปัญญายาปสติอัถานิพนติทุเขสามโควิสุธิยาสัพเพสังขาราทนิจติยทาปัญญายาปสติอัถานิพนติทุเขสามโควิสุธิยาสัพเพธรรมานาตติยทาปัญญายาปสติอัถานิพนติทุเขสามโควิสุธิยาสิบหกบทสวดอปปนักชายด อัปันนาคถาณนเะมเกทุติยังอหุตคิกาเอตะทัญญายาเมทาวีตังคันเหยาอัปัญกามพระหูเวสารนังยันติสัพพานิวนานิจารามะรุขะเจตยานิมนุษาพยาตชิตาเนตังขศสารนังเขมังเนตังสารนังมุตตมังเนตังสารนังมะัมมะสภภัพพุทขาปมุจติ โยจ่าพุทธจ้าธรรมะจ้าสังฆจ้สาสารณาคโตจตาริยริยสัจจานิสัมมาปัญญายาปสติทุกขังทุกข,ขับสุปาทังทุกข,ขสัสสะอาจิจจะอาทิกกังอริยะจะอาถังคิจัทงทุกข,ขูปะสัมมาคานินางเอตังโคสระนังเขมังเอตัสระนามุตังังเอตัสระนามะขมัสสะพทุกขาปมุจเติ สิบเจ็ดบสวดพระเทศการตคาถาอาทิตังนันวะเขมยานาปฏิยังเขนะคาตังบุคคลไม่ควรคำนึงถึงสิ่งที่ล่วงแล้วไม่ควรมองวางสิ่งที่ยังไม่มาถึงยยทิติตังบหินันตังอปปัตจจานาคตังสิ่งเดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นอนลบไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นอนยังไม่ถึงปัจจุบนนัจโยธรรมตาถาตถาวิปัสสติยสังฮีราสังุปังตังวิชามะโรภะโรยย ก็บคุคคลใดเห็นแจ้งทำปัจจุบันไม่งอเงียไม่คขาแค่ในทำนั้น,น,นได้บคุคคลนั้นเพก่เจริญท่านทำนั้นเนื้อให้ปลุกป,ปงเถิดอาเชวากิจมาจาับปังโกชยมามรานสุเวเพิ่งทำความเพียรเนวันนี้แหละค่ะเราจะรู้ความตายในวันพรุ่งในหินโนสังคารันตนนิน้ำหมายเชนินนามาจุน่าเพราะว่าความผัดเพลยงกับมาจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีแก่เราทั้งหลายเอวังวิหารดมาตาปิงอโหระตมาตันที่ตั้งตรเวพประเทศกาาโตติแข่โตอัจจะขึ้นเป็นมีติ พระมันีผู้สงบย่มเดี่ยวบุคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียรไม่แกลัดขานทางกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วผู้มีราตรีหนึ่งเจริญด้วยประการชนีแลศิษยป่าบทสออภินหะปัจุริยขนปัตทะชราธโมหิชรงอนัติตาเรามีความแก่เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความแก่ไปไม่ได้พระอาธิธย์โมหิพยรที่อนาติตาเรามีความเจ็บไข้เป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความเจ็บไข้ไปไม่ได้มรณะธโมหิมรณะอนัติตาเรามีความตายเป็นธรรมดาจะร่วมพ้นความตายไปไม่ได้สัพเพหิเมปียหิมนาเปหินันนภววินาภว เักษณะเวนเป็นต่างๆคือว่าจะต้องได้พระธาจากขอระขอเจริญใจทั้งหลายทั้งปวงกามสกโกหิกรรมทธายะทากรามโกโยนิกามพันธุกามปฏิสัตนาเรามีการเป็นของของตนมีการเป็นผู้ให้ผลมีการเป็นได้เกิดมีกรรเป็นผู้ติดตามมีการเป็นที่พึ่งอาศัยอย่างกามกิสั์มีการยันวปาปกัรวัตสาทายาทบุญิัมีเราทำกามใดไวเป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นายาทคือว่าจะต้องได้รับผลของกรมาสิบไปเอวามหิเหพินทางปัจเวคิตตพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกวันทุกวันเ เทวตายุโยชนะคาถาทุกขาปัเจนิทุกขาพยายามปัสจนิพยายาสก๊ตปัสจนิยสกะหันตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตตาจะเมิสัพพะตัมปุญญาสัพพะนังทัพเพเดวานิโมทันตุสัพพสัมปติสิทธิยาทานังฆันตุสัทายาสีรังรักขันตุสัพพทานภาวนาบีรตาหันตุขจันตุเทวตาคตาสัพเพพุทธาพระปัตตาปเจกานันจายังภระรันตานันจเดชนารักขังคันทานมิสัพพโส ยิเสียบทศเทวตาปฏิทานะคาถาหันธรรมยาปฏิทานะคาถาโยภนามเสยาเทวตาสันติวิหารวาสินีถูเป็นขเรโพธิีขเรตยหิงหิงดาธรรมะธานีนับผวาตุพุชิตาสังสอดทิงการโอเทวิหาร รามันเะเรเทราชมาชนว่าการจะพิโกวาราคิกาทานนปฏิอุปิค่ะขามาจะรยสานิข้ามอาจสรยาสปาร์กพาสุขิตาพระวันตุเตชะลาพุชะเจเปจันทสสมบวาสังเสีธทศชาติกานิุบบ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 จบบเบบบบบพบบปบบบบบสบรตบบบบบบบาบบบาตบบบบบสตังธับบบบบมบบราบบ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 บสบบบบะบบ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 บาบบบยบบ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 บสัพบบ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 ริบบตบบสัับบบบุบยามะ ทาเมอริยปเวทิเตย1ีส่สิบเอ็ดบส่วนสัพพาปฏิาาาทานะคะถาท่านำเมยังปฏิาาาทานะคะถาโยบนามมเซปุญญสีธานิกะต่อสยานัญยานีกะตานี่เมเตสัจจะภาคิโนหงตุสัตตานันตาประมาณนะะ ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่ชุนสุดไม่มีประมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดน,นี้และแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วเยปิยาคุณะวันตามจะไมหังมาตาปิตาทยโยทิถาเมจาปยาทิถาวาอันเยมาชาตเวดินโนคือชาวเหล่าได้ผู้เป็นที่รักผู้มีคุณมีมานดาราบ,บิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ว่าเจ้าได้เห็นหรือแม้ไม่ได้เห็นและสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางสัตตาติทันติโลกัสมิเตพุมมาจตุโยนิกาปันเจ กะจะตัวกาลาสังสา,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 ารันตาภาวะภเวและมีเวนการตัอ้งอยู่ในโลกเกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสีมีขันห้าและขันหนึ่งและขันสี่ท่องเที่ยวอยู่ในพบน้อยและพบใหญ่ยาตงเงียปริทานนาเมอนุโมทันตุเตชยังเยจิมังนับประชานันติเทวทาเตสังนิเวชยุนงสัตว์เราได้ทรัพย์กันให้ส่วนบุญของข้าเจ้าแล้วขอ,ขอสัตว์เหล่านั้นจงอนุโมทนาทานเองเถิดก็สัตว์เราได้ย่อมไม่ทรัพย์กันให้ส่วนบุญของข้าเจ้านี้ขอเทพทั้งหลายจงแจ้งแก่สัตว์เหล่านั้น ไม่ยางที่นาน้าปุญญานังอนุโมทนาเหตุนัสสาเพสาัตวา์สถาธาหตุอเวราสุขชีวินเครปปะมาพักทันจะกปะโปตุเตสาสาสติชตังสุภาสาเหตุคืออนุโมทนาบุญทั้งหลายที่ข้าพเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทังกวงจงยามีเวรอยู่เป็นสุขเสมอเถิดและจงถึงทางอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสำเร็จเถิดด้วยอนุภาพแห่งสัจจะที่ฐานอนุภาพแห่งความเพียรและอนุสงฆ์ทางการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัตยาบทสันมลพระสุภป,ปารีและพระคาถาลงนี้ ขอความสุขสวยดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขออิพ้นจากถูกไฟทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าเจริญทังท้งทางโลกและทางธรรมขอพระเทพเทวดาทั้งหลายโปรดอนุโมทนาในการสวดสาธยยมนต์ทละธรรมะเหล่านี้เมื่ออนุโมทนาแล้วผมเลยพรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพากรให้ลีพีนาดโมนีสมเด็จพญานสังบรมวรวิเวศวิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สสิ่งสร้างขึ้นทางที่ผ่านมาและที่จะสร้างในอนาคตขอจงเปลี่ยมเจ้านุภาพแห่งพระปารีและคมงคลในพระ พระคาถาต่างๆขอจงสำเร็จสักสิทธิประการเถิดสาธุ